สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เฉลิมลั่นเศรษฐาอย่ายุ่ง ปมตัดขาดทักษิณเชื่อรัฐบาลพังอีกไม่นาน เฉลิมบอกเศรษฐาอย่ายุ่ง ปมตัดขาดทักษิณเชื่อรัฐบาลพังในอีกไม่นาน งัดใบรับรองแพทย์โชว์ปัดหนีโหวตนายกเศรษฐาวันที่ ห้า ตุลาคม หกหก ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวถึงการประกาศตัดขาดกับนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี โดยกล่าวว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับนายเศรษฐาเลย เป็นเรื่องระหว่างตนกับนายทักษิณเท่านั้น ถ้าผู้สื่อข่าวมาถามความเห็นนายเศรษฐาก็ควรตอบว่าไม่รู้ไม่ใช่มากล่าวถึงที่มาความเป็นมาของตนกับนายทักษิณแบบนี้จะเป็นนายกก็เป็นไปแต่เชื่อว่าถ้าเป็นแบบนี้รัฐบาลจะพังในอีกไม่นานไม่ควรมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าร้อยตำรวจเอกเฉลิมได้เผยแพร่เอกสารใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมโดยนายแพทย์ฤกษ์ชัย ตุลยาภรณ์โชติถึงเหตุผลในการไม่ไปลงมติเลือกนายกเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาพร้อมหนังสือแจ้งลาประชุมถึงประธานสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาโดยอ้างถึงใบรับรองแพทย์ดังกล่าวที่ระบุว่าร้อยตำรวจเอกเฉลิมรักษาอยู่ในโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนื่องจากมีอาการหัวใจเต้นผิดปกติเบาหวานความดันโลหิตสูงและมีเส้นเลือดในสมองตีบได้ทำบอลลูนเส้นเลือดในสมองไปแล้วขณะนี้ผู้ป่วยมีอาการอ่อนเพลียเครียดจากการทำงานและจากตัวโรคเดิมจึงแนะนำว่าให้หยุดพักผ่อนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ